แดด แดด แดดแบบเหลี่ยมๆ ยังฮ้อนเลย บ่ลมโชยคือจั่งเดือน หมายถึงว่าหน้าฤดูใบไม้ร่วง สวัสดีค่ะทุกคน สายๆ แน่เนาะ มุ่ยเพิ่งเลิกงาน อันนี้บ่แม่นใบยานางเลยจ้ะ มุ่ยเข้าใจผิดมานานมาก คิดว่ามันเป็นใบยานาง นี่คือใบต้นรางจืด แล้วก็อันนี้ ทุกคนเห็นไหม แมงบ่งขน โอ้ย อยู่กับธรรมชาติคัก แมงบ่งแปม แมงบ่งขนนี่จ้ะ หั่นละ ถืกนี่คันถ้าได้นี่ เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆ ตัวมัน โอ้ย กล้องก็ได้ นี่ นี่ แมงบ่งขนจ้ะ มันเป็นหยังคือบ่ชัดกับว่าลูกกล้องมุ้ย ตอดเจ็บถ้าเด้นี่ บ่แม่นตอดดอก ถ้าเกิดว่าขนมันถืกมันก็สิเป็นคันๆ จ้ะ นี่แหละที่มุ้ยจะนำเสนอก็คือ อันนี้มุ้ยเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นใบยานาง คิดว่ามันเป็นต้นใบยานาง ใบยานางที่เฮาไปแกงใส่หน่อไม้นั่นแหละจ้ะ แต่ใบมันคือกันแห้งๆ แต่เดี๋ยวมุ้ยจะเด็ดให้ดู เนี่ย มุ้ยนึกว่ามันงามเนาะ มุ้ยก็เข้าใจผิด แต่ว่าใบยานางที่แท้จริงมันอยู่ในนี้ มุ้ยก็สิอยู่กับธรรมชาติ อันนี้คือ นี่คือใบยานางที่แท้จริง นี่มันจะเป็นใบแบบนี้ มันคนละอย่างกันนี่จ้ะ แต่มันคล้ายกันแฮง โอ้โห คล้ายกันคัก คล้ายกันคัก เออ กล้องนี้ค่อยชัดหน่อย นี่ใบยานางของแท้มันสิเป็นจังซี่จ้า ใบยานางของแท้ แต่อันเนี้ยต้นรางจืด ต้นรางจืดว่าซั่น ต้นรางจืดส่วนมากเขาจะใช้เป็นแบบพวกถอนพิษนะจ๊ะ ประมาณนี้ แต่ใบมันคล้ายกันมากๆ เลย แดดดีดีเบิ่ง เขาเจ้ากำลังตั้ง เขาเจ้ากำลังตั้งประรำพิธีเฮ็ดหยังกะบ่ฮู้ อันนี้คือเบี้ยบักเขือ บักเขือขาว หลานกล้าไว้ แต่ว่าทันได้เอาลงหลุม ถ้าอยู่อย่างนี้มันจะไม่โตค่ะ เดี๋ยวเอาลงหลุมหาปุ๋ยมาใส่มันก็จะโตได้กิน ตรงนั้น ตรงนี้เป็นผักนอก บ่กล้ากินดอกไม้เยอะใส่ แล้วก็มีผักคุณเลิศ ผักอีเลิศนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะรกๆ หน่อย ยังไม่ได้นอน เมื่อวานนี้นอน 2 ชั่วโมง เบิ่งสภาพคน <laughs> บ่ได้นอน นอน 2 ชั่วโมง เพิ่งจะกินข้าวอิ่มก็เลยย่อยกะ เอาผ้าใส่แดดจ้า ให้มันแห้งๆ แหน่จักหน่อย ราคาเฮามาเบิ่ง อันนี้ใบรางจืด อันนี้ใบยานาง ใบยานางนี่เฮาก็รู้อยู่แล้วว่าสรรพคุณมันคืออะไร ก็คือเอามา บางคนก็เฮ็ดเป็นยา แต่ว่าหลักๆ ก็คือปลูกทางภาคอีสานก็ไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะ แกงเปอะ อันนี้ใบรางจืด รางจืด ใบรางจืดนี่นะคะ สรรพคุณมันก็เฮ็ดได้หลายอย่าง ถอนพิษไข้ ถอนพิษไข้ ลด แก้ร้อนใน แก้ร้อนในกระหายน้ำถอนพิษไข้ แล้วก็ใช้พอก พวกบาดแผล อีหยังที่มีอีหยังกัดก็คือเอาไปตำตำตำทุบ ใบรางจืด หลักๆ มันก็คือพวกถอนพิษนะคะ ถอนพิษ พวกพิษไข้ปวดหัวตัวร้อนประมาณนี้แหละค่ะ พวกแมลงสัตว์กัดต่อยที่ว่าพวกสารพิษ พวกยาฆ่าแมลงอีหยังนี่ มันมีสกัดพร้อมจ้ะ เห็นเขาไปสกัดเป็นผงก็มี สภาพคนไม่ได้นอนนะคะ มุ่ยเลยเอามาให้เบิ่ง นี่ มันคล้ายๆ กัน อันนี้ใบใหญ่ ใบอ่อน อันนี้ใบแข็ง อันนี้มุ่ยเก็บมาจากข้างห้อง มันขึ้นอยู่ใกล้ๆ กัน เกือบมันมุ่ยเก็บผิด ถ้าเก็บผิดก็คือสิบ่อันตราย เพราะว่ามันก็เป็นยาเหมือนกัน ก็เอามาปนๆ กัน แล้วก็มาแกงหน่อไม้ อาจจะบ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่ามุ่ยยังบ่ได้ลอง ตอนแรกมุ่ยเอะใจว่า เอ๊ะ มันคือสวยแท้ ตอนแรกนึกว่าเป็นใบยานาง พอมันเริ่มโต มันก็เป็นเขี้ยเป็นข้างคือกัน แล้วมุ่ยบอกว่า โอ้ บ่ได้เฮ็ดข้างให้มัน มันก็เลยสงสัย ก็เลยแบบประมาณว่าถ่ายรูปแล้วก็ลงในโซเชียลให้หมู่เบิ่ง เขาก็ว่ามันบ่แม่นใบยานางเด้ค่ะ มันเป็นใบรางจืด อ๋อ ใบรางจืดนี่เอง สรรพคุณมันเลิศมากค่ะ ถอนพิษไข้ แก้พวกสารพิษแมลงสัตว์กัดต่อย เอาไปตำตำตำพอก ไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว พอดีเป็นแผล มุ่ยก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว เป็นมดลิ้นไฟกัดนะคะ อยู่กับธรรมชาติมดหลายหั่นล่ะ มุ่ยลองเฮ็ดเบิ่งแล้วดีเลยค่ะ หั่นล่ะค่ะ ใครที่มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน หาปลูกไว้ก็ดีคือกันค่ะ หั่นล่ะ มันจะมี มุ่ยเห็นเขาขายเป็นแบบว่าสกัดเป็นผงก็มี น่าจะกินได้ล่ะ มุ่ยก็บ่รู้คือกันค่ะ ข้าวอิ่มแล้วก็สิขอตัวไปนอนก่อนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือสุขภาพ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพก่อน หาเงิน ต้องสุขภาพดีก่อนจั่งสิหาเงินได้ค่ะ หาเงินมาปัวเจ้าของกะบ่แม่น วันนี้สาวโรงงานต้องลาไปก่อนนะคะ เอาสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ความรู้เอามาแชร์กันนะคะ ช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆ ขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย